เทร่าขาวว่าชนหนึงชนดิไหนอย่างนไหนอ่ะไม่ไหนแล้วโย่เลยโย่เลยเกิดบ้าตัมื่อก่อนไปไหนแล้วว่าเทร่าขาวอ่ะไปเลยไม่เห็นมีคือถอดมัผมเห็นไม่เห็นเมื่อกี้เนี้ยไม่เห็นเลยไม่มีมันเลยนะเดอรไหนวะเมื่อกี้เทร่าขาวพวกมันเมื่อกี้เนี้ยบล็หรอสีขาวเออผมเห็นเจ๊กิ้นงอขึ้นมันง่ายกว่าเว้ยเอาเอารถกลับหาแม่งยากยี่ห้อีตไหนละผมหยุดสอนอเสียพี่เอาฮอบินทั่วแมพเลย เออหอมิหวาแล้วมันเป็นตัวใหญ่็คาทิโนเไหมอะไรนะจิกขึ้นแล้วขึ้นแล้วขึ้นแล้วให้ไปงาบพี่ให้ไโรงพยาบาลให้ไปโรงพยาบาลอ้เดไปโรงพยาบาละไรปโรงพยาบาลหันกลับหันกลับมาให้ไปโรงพยาบาลเลยม่มาห้าชิกอไปโรงพยาบาลกไปซื้อไะเ้ยเราใช้ได้สอันนะและห้าคิอันนึงอยู่ที่ไทยอะอยู่ผมลงอยู่ผมา้ไดเลยอยู่่มมา่อดเลยอยู่ เมาดู่วยเราเลยคุกใหญ่พี่คุกใหญ่คุกใหญ่ได้อย่ไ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 มามเอ้ยฟังฟฟังมึงมาเติมเทได้อยู่มามามมามเติมเทได้อยู่มามมไ่ไ่ไ่ฟังฟังเชาเด็ชาเลยนะตุ๊ปปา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 ตตุ๊ปปาตุ๊ปปาตาตุ๊ปตุ เอาเลยเราบวกคนเดียวฟังนะผมเาบอกนะตู้ปลาฟังทูทุกคนตู้ปลาทุกคนมาตู้ปลาตู้ปลาเยอะคนเยอะกมาตู้ปลาเร็ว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 เั๊บเลยบั๊บเลยบั๊บเลยตู้ปลามาดเลยมมาดเลยมมาดิตู้ปลาตู้ปลาตู้ปลาก็น่ำเลยมึงก็น่ำมาเลยมึงก็น่ำมาเลยมึงเฮียเลยมึงกระหน่ำมาเลยเฮียเฮียดับมันเสี่ยวเนี่ยเฮียก็ต่อเหมือนกันเฮียเฮียก็ต่อไอผู้ควายเนี่ย ตู้ปลานะมึงมาตู้ปลานะมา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 มันล้กมันล้กตัวนึงมันล้กตัวนึงมันล้กตัวนึ่งลก้มเลยเจ้าฝั่งตะขามเจ้าฝั่งตงข้ามเจ้าฝั่งตงข้ามเตรียมกระเืิมันเตรียมกระเืิมันเตรียมกระเืิมันเจ้าฝั่งตงข้ามเตรียมกระเืิมันมามามาพุกพุกก็ลงนะพก็ลงนะมีทางซอยลุงนะมีทางซอยลุงด้วยนะตายหนึ่งตายหนึ่งได้แต่เอาไม่ก่อนเอาไม่ก่อนอย่าลุงเยอะถอยดิถอยดิอย่าลุงเยอะอย่าลุงเยอะถอยดิถอยดิชุบเพื่อนด้วยถอยดิชุบเพื่อนด้วยถอยด้วย ตาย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 สวยสวยจุ้ตาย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  โค้งเลยโ้งยาวโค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 ้งยนวโ้งยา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 โ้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 โโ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 โ

โคตางเลยเจ๊ก่ต่ะไอ้ขยไอ้ขุ้ยไอ้ขุ้ยไอ้ขุ้ยอ้ขุไอ้กูไอ้กูยไอ้ขุโยไโยขุยไโยขุ้ยไอ้ขุโยไอ้ขุโยไอ้ขยไอ้ขุ้ยไอยขุ้ยไอ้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 ขุกยไอ้ขุ้ยงอ้ขุ้ยไอ้ขุ้ยไอ้ยยยไอ้ยยยยยไอ้ย กระจกไอ้เด็กแว่นเด็กเคี้ยไอ้สับเออมึงมึงปิดปิดปิดง่ายๆปิดง่ายๆเดียวเดียวเดียวเดี๋ยวนี้ปวดานไม่ยังแย่งเล่นอยู่เลยเอาหน่อยเอาเด็กแว่นหน่อยเอามันเดียวมันเดียวไปดิเอาหน่อยยินนี้แต่งตัวแว่นจัดไอ้เยเด็กแว่นไหนดิมึงเอาไอ้เด็กแว่นไหนดิ มึงเอาไปยนดีกว่านั่นดิมึงเอาไปยนดีกว่านัดิมึงเอาไปยืนดีกว่านั่นดิตายยืดีกว่าตายตายตัดออเพื่อนออมันดีหอมันดิเพื่อนห่อมันกูจะเพื่อนแล้วไปห่อมันดิไปหอมันไปบอกเพื่อนหอมันดิไปบอกเพื่อนหอมันมึงจะปิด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  กระจอกเฮียนะไปเกันกระจอกไอ้สตาเฮียกี่ครั้งแล้วแพ้แล้วไอ้เฮียไฟแพ้เฉยยังโง่ปะเปิดท้ยยังโง่เนี่ตายตายเพราะเฮียอะไรตายตายเพรโง่ไงกระจอกปะชี้ไอ้สัดไฟแพ้ได้เปิดไพ่ชี้ไอ้เฮียควายไม่ขวายเลยปัดตีจุดเท่ากมนนี่เหมือนหมาเฮียไอ้ตาเฮียเอาอีนี่เลยเอาอีนี่เลยเอาอีดอกนี่เลยปัดเสนอเอาอีดอกนี่หน่อยตัดเสนออยากบัาเปล่อีดอก

เอียตอ้ทีสองทีสองเรียมำไมออกเลยพี่เชลเลยเรียดเรียาอีกคนเหมือนเดิมตำรวจเดี๋ยว่็ยิงครับแต่บนเฮดตายหมดแล้วครับตำรวจไม่ต้องยิงแล้วครับไม่มีการประทานแล้วครับผมบนเฮดมาตายหมดแล้วครับผมอุณไม่ได้ รปเดด๋ยวไปเดี๋ยวไปเดี๋ยวไปเดี๋ยไปเดี๋ยวไปเดี๋ยวไปเดี๋ยวไปเดี๋ยไปเดี๋ยวไปเดี๋วไเดี๋ยวไปเดี๋ยวไปเดี๋ยไปเดี๋ยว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 ไปเดียวไปเดี๋ยไปดี๋ยวไปไปเดี๋ยวไปเดยวไปเดี๋ยวไ่ยเวไเียเียวไปดไปเยอเียเยเดยเียเียเเดีปดเดอดไดไปดวไป กกลางเนะ็บมาารับเพื่อนซอยลุงคนนึงเฮ้ยมารับเพื่อนหน่อยลับประจุงหน่อยลับประจุงหน่อยซอยลุงซอยลุงซอยลุงเดอเด้อเดอเด้อพี่เดี๋ยวไปรีเซ็ตห่อแล้วกลับมาห่อเลยออาโอเคโอเคโอเคเพราะมันชุบก็อยู่มันมันนตัวรออก็อยู่ัชุบมันอยู่ชุบมันอยู่ชุบอยู่ได้ชลิมชุบได้ไม่เป็นไรพี่ไม่เป็นไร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 มันไม่มีกระาษไม่ทันไปกลับกราษไม่ทันพี่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวเราก็ทึ้งมาต่อเทียมันไม่ไหวกูบอกแล้วตรงนี้มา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 ตรงนี้จอดเบ็ด อย่ายืนล่องอย่ายืนล่องมึงหาที่ขึ้นนี่อย่ายืนล่องหาที่ขึ้นมึงรีบเข้านะเว้ยมันไม่ไหวกูบอกแล้วเพราะมึงสู้ได้เห็นบ่ากูบอกแล้วมันไม่ไหวเฮียมันโง่กูบอกให้แต่ละตัวเพามึงไหวชิวเลยเฮียเพื่ให้ชุดเพื่อนดีแค่นั้นแหละมันก็ไม่ไหวแล้วเฮ้ยแต่ตอนนี้มันรีบเข้าในเฮียครับเพื่อนมันเหลือครับเพื่อนเซิร์ฟมันเหลือมันแพ้สองไฟมันโง่โง่เฮียมันมันตายอย่างเแล้วโดนก็โดนไงแล้วสตีมันเริ่มไปแล้วโดนก็โดนไงเพราะมันหลอนแล้วตอนนี้สองไฟอ่ะ ปากดีเป on <LO jotka> <sup so ises> ็นวันๆนี่เยอยพวกเฮียจริงจริงไอ้ที่เดินก็เดินเดี๋ยวแต่ผมด่าว่ามันบัฟก่อนครับเสียงมันแจ้วมาอยู่ถ้ามันเหลือน้อยอ่ะถ้าผมว่ามันมันเหลือน้อยอ่ะมันเหลือน้อยอ่ะแค่นี้พอโอเคโอเค เราบอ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 นะชีกลางก็ห่อเลยนะเวททางชีกลางอ่ะรู้กันนะ